ครับถ้าลูกค้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับสมาชิกนะครับอยากได้ระบบเครื่องเสียงนะครับแล้วก็จอตรงรุ่นนะครับก็สามารถทักเพจ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด นะครับร้าน SpecialistCaraudio นะครับตั้งอยู่บนถนนระหว่างรามอินทรา ยี่สิบแปด กับ สามสิบ นะครับเปิดทุกวันนะครับ เก้าโมงเช้าถึง หนึ่งทุ่มครับวันนี้เราก็มาพิเศษหน่อยนะครับหน้าร้านร้อนก็ร้อนนะครับร้านเรามีอะไรบ้างนะครับเห็นลูกค้าสอบถามมากันเยอะแล้วนี่ครับนี่ รับติดตั้งและจำหน่ายนะครับจอ Android ติดรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นจอ Android เก้า นิ้ว สิบ นิ้ว จอตรงรุ่นรถยุโรปทุกค่ายทุกแบรนด์นะครับเราติดตั้งได้หมดเลยนะครับและที่สำคัญลำโพงที่เราติดตั้งนะครับก็จะมีหลากหลายแบรนด์เช่นเดียวกันเช่นอ่า Infinity นะครับ Esb Audison Alpine เจ แอล Audio เอ็ม ที เอ็กซ์ Audio มีหลากหลายแบรนด์นะครับทุกซีรีส์บอกได้เลยว่าสุดยอดจริงลูกค้าท่านไหนนะครับนี่ฮะมีหมดเลยชุดสายลำโพงกล้องบันทึกหน้าหลังกล้องรอบคันโอ้โหเยอะแยะนะครับถ้าลูกค้าท่านไหนมาไม่ถูกนะครับนี่ครับฝั่งโน้นนะครับ รามอินทราสามสิบฝั่งนี้รามอินทรายี่สิบแปดระหว่างนะครับและอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ร้านนะครับเปิดทุกวันตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มครับ นี่แผงประตู Mercedes-Benz เพิ่มความหรูหราและเพิ่มความเป็นคลาสสิกนะครับนี่เสริมด้วยไฟ ambient light นะครับนี่ อ่าเดี๋ยวไปชมกันต่อ มาดูในส่วนด้านหลังกันเลยนะครับนี่เลย sub ตู้ Esb Audio นี่ลึกสุดใจแน่นอนเป็นตู้ pot นะครับเพราะว่าตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยเป็นตู้สูตรสำเร็จอย่างดีจากอิตาลีเลยไม่ต้องตีตู้เพราะเป็นตู้สำเร็จมาเรียบร้อยซึ่งมี power amp มาในตัวขนาดแปดนิ้วตัวนี้บอกได้เลยว่าหนักแน่นลึกมากๆโอเคเดี๋ยวไปกันต่อครับ ส่วนของประตูหลังซ้ายเนี่ยเราใส่เป็นลำโพง Esb Audio Series สี่พัน แต่เป็น coax นะครับแกนร่วมนะครับ อ่าแล้วก็ตอนนี้กำลังเดินระบบ DSP ของ Zapco อยู่นะครับโอเคครับครับก็มีคนถามมานะครับว่าที่ผมถืออยู่นี่คืออะไรนี่คือจอเดิมโรงงานของ Mercedes-Benz ซี แอล เอ สองห้าศูนย์นะครับนี่อ่าไม่เชื่อดูนี่อ่า Mercedes-Benz นะครับนี่ครับเล็กกระทัดรัดนะครับแต่เล่นอะไรไม่ได้แล้วนะครับและลูกค้าเนี่ยบอกว่ารักรถมากคันนี้ออกจากป้ายแดงเลยครับขายก็ไม่ได้ราคานะครับเลยมาปรับปรุงระบบเสียงและก็ระบบภาพนะครับเป็นจอ Android Pano ขนาด สิบสอง นิ้วโอ้โหจะสุดยอดขนาดไหนเดี๋ยวเราตามไปชมเลยครับด้านในบาย โอเคครับนี่คือจอเดิมนะครับจากโรงงานนะครับตัวนี้นะครับ นะครับอันนี้คือจอเดิมจากโรงงานเนี่ยจริงๆแล้วเบนซ์เนี่ยกด touch screen ไม่ได้นะครับเราจะใช้ก็คือเป็นปุ่มในตัวของ iDrive ตัวนี้ นะครับอันนี้คือการทำงานนะครับของ original เลยนะครับทีนี้เรามาเปลี่ยนแล้วนะนี่ครับเป็นไงครับโอ้โห ใหญ่โตมโหฬารจริงครับสวยหรูจริงครับทำให้รถดูหรูดูแพงมากขึ้นเลยครับตัวนี้จะเป็นจอ Android Pano นะครับขนาด สิบสอง นิ้วนะครับสเปคเนี่ย แรมแปด รอมสองห้าหกนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับนี่ลูกค้าเอาซิมมาให้เราด้วยนะครับรองรับซิม สี่จี นะครับอันนี้เราใส่ซิมเรียบร้อยละ นั่นหมายความว่าเวลาลูกค้าเนี่ยสตาร์ทรถขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็คือเป็นแท็บเล็ตที่มีอินเทอร์เน็ตเลยนะครับก็สามารถเล่นได้เลยครับ YouTube Google Map Netflix ได้หมดนะครับและที่สำคัญนะครับจอตัวนี้นะครับรองรับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตงานต่อครับร้านเรานะครับมีบริการและจำหน่ายลำโพง Esb Audio นำเข้าจากอิตาลี นี่เลยเราได้ธงมาเรียบร้อยแล้ว ซีรีส์ สี่พัน นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรามีทุกซีรีส์เลยนะครับเริ่มต้นซีรีส์ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน แล้วก็ สี่พัน เพิ่งเปิดตัวไปนะครับแล้วก็ซีรีส์ ห้าพัน เรามีจำหน่ายด้วยและซีรีส์ แปดพัน และ เก้าพัน ตัวท็อปสูงสุดนะครับโอเคครับแล้วลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า แปด หก หนึ่ง หก แปด นะครับอย่าลืมนะครับ มาไม่ถูกตั้งหมุดไว้เลยนะครับระหว่างรามอินทรา ยี่สิบแปด กับ สามสิบ แค่นั้นเองนะครับ Specialist Car Audio ครับพร้อมบริการครับโอเค